บทวชิรวิชญ์กระทบไหล่จอห์นนี่เดปป์เฉิดฉายงานหนังระดับโลก Red Sea สองพันยี่สิบสี่ พรมแดงลุกเป็นไฟ ไบรท์ ไบร์ทวชิรวิชญ์ตัวแทนประเทศไทย ร่วมเดินพรมแดงงานเทศกาลภาพยนตร์นานาชาติ The Red Sea International Film Festival สองพันยี่สิบสี่ สร้างปรากฏการณ์ความยิ่งใหญ่ สู่สายตาระดับโลกอีกครั้งในแวดวงบันเทิงณเมืองเจดดาประเทศซาอุดีอาระเบีย ปังอย่างต่อเนื่อง ไบรท์ ไบร์ทวชิรวิชญ์ชีวอารี ร่วมเดินพรมแดงงานเทศกาลภาพยนตร์นานาชาติ The Red Sea International Film Festival สองพันยี่สิบสี่ โดยจัดขึ้นณเมืองเจดดาประเทศซาอุดีอาระเบีย ซึ่งไบรท์เป็นตัวแทนศิลปินนักแสดงประเทศไทย และฝั่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่ร่วมสร้างปรากฏการณ์อันยิ่งใหญ่บนพรมแดงสำคัญของอุตสาหกรรมบันเทิงระดับแถวหน้าของโลก และต่อยอดความสำเร็จในการสร้าง กระแสนิยมและมูลค่าทางสื่อที่โดดเด่นในงานสำคัญเช่นนี้อีกครั้ง อีกทั้งยังได้กระทบไหล่นักแสดงฮอลลีวูดระดับโลกอย่างจอห์นนี่ เดปป์ จอห์นนี่ เดปป์ ไบรท์มาในลุค all black ที่ถ่ายทอดความเรียบหรูได้อย่างสมบูรณ์แบบ โดยไบรท์สวมลุคจากเบอร์เบอรีทั้งสองวันสำหรับชุดแรก เป็นสูทผ้ากำมะหยี่สีดำ จากคอลเลกชัน Spring ยี่สิบห้า และลุคของวันที่ สอง เป็นโทนสีขาวจากคอลเลกชัน Summer ยี่สิบห้า งานนี้เรียกความหล่อและเสียงกรี๊ดจากแฟนๆ ได้เป็นอย่างดี